บทเรียนนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของการใช้ตัวคำสั่ง Sketch with Plane นะครับก็จะต่างจากในบทนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเรื่องของการ Sketch ทั่วไป นะครับลักษณะอย่างตัวอย่างนะครับ ผมต้องการที่จะ create model นะครับในงาน Product Design ออกมาเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับเราก็จะใช้คำสั่งในส่วนของคำสั่ง Loft Surface ขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ครับก่อนที่เราจะใส่โปรไฟล์ต่างๆ หรือว่าเส้นไกด์ต่างๆ เราก็ต้องมีลักษณะการเขียนที่เป็น 3D Sketch ขึ้นมาออกไปลักษณะนี้ นะครับ โดยเราเปิดในส่วนของเส้น Sketch ขึ้นมา โดยใช้การ เลือก select on plane นะครับ เพื่อทำการ sketch ตัวสล็อตนี้ให้อยู่ในแนว ระนาบของด้าน top นะครับ ด้าน front ตัวนี้อยู่ใน ระนาบของด้าน front นะครับ ด้าน right ตัวนี้ก็อยู่ในระนาบของด้าน right นะครับ โดยเราใช้ลักษณะของการเขียน 3D Sketch ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะมีการช่วยในส่วนของคำสั่งความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้น arc ที่ต่อกับเส้นตรง โดยใช้คำสั่ง relation แบบ tangent กันนะครับ หรือว่าเส้น spline ก็ตามนะครับ ที่เราต่อระหว่างจุดต่อจุดเนี่ยนะครับ เราอยากให้มัน smooth นะครับ ออกมาเป็นงานที่ smooth เนียบกับผิว นะครับ ที่มัน normal to อยู่นะครับ เราก็ต้องใช้ลักษณะการกำหนด relation นะครับ เป็นแบบ tangent นะครับ จากนั้นเราก็ final เลยก็คือมาทำการ loft surface นะครับ โดยเราเลือกโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ที่เป็น front ตรงด้านล่างนะครับ โดยมี guide curve ต่างๆ ตรงนี้เป็นตัว control รูปทรงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้งานเราสามารถดีไซน์ออกมาได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนวิธีการที่จะใช้ตัว 3D Sketch on Plane นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับจากตัวโมเดลเรานะครับที่เปิดให้ดูตัวนี้นะครับ สร้างมาจากการ create ตัว 3D Sketch นะครับ on plane ขึ้นมานะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานนะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำการเขียนในส่วนของพวก dimension นะครับ ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ โดยใช้ 3D Sketch on plane นะครับ แล้วก็มี reference ต่างๆนะครับ รวมถึงการกำหนดในส่วนของการ arc นะครับของเส้นต่างๆบน 3D Sketch นะครับ หรือว่า relation ต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นต่างๆนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของเส้น arc ที่เราสร้างมาเส้น spline ที่เราสร้างมานะครับ หรือว่าเส้น construction line ก็ดี นะครับ และเราก็มาทำการ create นะครับ โดยใช้คำสั่ง loft นะครับ surface ขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็สามารถจะใช้จาก 3D Sketch ได้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนนี้ได้นะฮะ นะครับ ในส่วนของ 3D Sketch นะครับ ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราใช้จากคำสั่งตัว 3D Sketch อันเดียวเลย นะครับ แต่ว่าลักษณะการทำงานของเรานะครับ ก็จะมี plane ต่างๆในการ reference คล้ายๆ กับว่ามี 2D Sketch อยู่ในนั้น นะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนด ให้มัน มีความสัมพันธ์กันนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่อยู่บน plane หรือว่า ในจุดอีก plane หนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถที่กำหนดพวก reference ต่างๆ ข้ามกันนะครับ หรือกำหนดจุดพวก entity อะไรต่างๆ นี้นะครับ ก็สามารถที่จะ create ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น create มาเป็น 3D เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างในส่วน entity อย่างนี้ได้นะครับกำหนด point กำหนดอะไรจุดอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้เราจะมาลองเริ่มกันดูเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของการเริ่มนะครับผมลองไปชิ้นงานหนึ่งนะครับที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับ ชิ้นงานนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราเริ่มต้นก็คือนะครับ ปกติเราไปที่ตัวคำสั่งนะครับ ในแท็บของตัว Sketch เลือกมานะครับ ก็จะมีตัว Sketch ที่เป็น 2D กับ 3D นะครับ และ Sketch on Plane อยู่ไหนนะครับ เราต้องทำการเลือกในส่วนของ Plane ก่อนนะครับ ผมเลือกที่ Plane Top นะครับ ตอนนี้ไปที่ตัว Sketch สังเกตได้ว่าคำสั่ง 3D Sketch on Plane จะ Active ทำงานขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการเลือกในส่วนของ Plane เราคลิกไป ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตาราง Plane นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม normal to มาแล้ว ทีนี้เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ มาที่คำสั่ง line ครับ เลือก center line นะครับ ผมเลือกให้มันอยู่ reference กับจุด origin นะครับสักประมาณขนาดนี้นะครับ ในส่วนของเส้นนะครับ เราสามารถเลือกที่เส้นและกดตัว control นะครับ แล้วก็เลือก point เพื่อ add ในส่วนของ relation นะครับ ในส่วนของ concentric กันนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ให้อยู่เป็นลักษณะของ mid point ด้วยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเวลาที่ dimension มีการเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ mid point นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีขนาดที่เท่า ๆกันนะฮะ ถัดมานะครับผมมาสร้างเส้น center line นะครับ reference ให้อยู่ระยะเดียวกันปุ๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาสร้างเส้นลายปกติจากปลายหนึ่งนะครับ ไปถึงอีกปลายหนึ่งอันนี้ผมเราก็จับได้นะครับ อันนี้เช่นเดียวกันจากปลายหนึ่งไปอีกปลายหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็กำหนด relation หน่อยครับ ให้มันอยู่ในลักษณะของ horizontal นะครับ จะได้อยู่ขนานกันนะครับ เรามาเรียนรู้เครื่องมือในการสเก็ตอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ เรียกว่าคำสั่ง tangent arc นะครับ เราสามารถที่จะเลือกในส่วนของปลายของเส้นตรงจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน arc เป็นเส้นโค้งนะครับ ไปยังอีกจุดหนึ่งได้นะครับลองดูวิธีการนะครับ อันนี้เลือกไปเลยนะครับ เลือกจากจุดนี้นะครับ โค้งมามาถึงจุดนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้เหมือนกับเป็นลักษณะครึ่งวงกลมง่าย ๆเลยนะครับ สร้างไปอันนี้ก็ arc เข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นลักษณะนี้โอเคไปนะครับ อันนี้ก็คือการสร้างในส่วนของคำสั่ง arc นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนบล็อกทรงกลมหรือว่าทำการ trim นะฮะถัดมานะครับเราก็จะมาใส่ในส่วนของตัว dimension นะครับ dimension นี้นะครับ เราจะใส่ dimension อะไรบ้างนะครับ นี่ผมต้องการในส่วนนี้นะครับ ความยาวนะครับในแนวนี้นะครับ เท่ากับ 75 นะครับ เป็นลักษณะนี้ ในส่วนของเส้นโค้งเหมือนกันนะครับ เส้นโค้งผมก็ใส่สัก 5 โทษทีนะครับ 50 มาเป็นลักษณะงานนะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับที่เราต้องการ นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่ทำการ save ไปก่อนนะครับ ก็ได้นะครับ เก็บงานไว้ อันนี้ก็ผมลอง isometric อยู่ก็ลักษณะของ plane นะครับ ที่เป็น 2D ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เหมือนกับเป็นการสเก็ต ลักษณะนี้ on plane นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมาใช้ในส่วนของ reference นะครับ เราอยากที่จะสร้างไปใน plane ต่างๆนะครับ อย่างเช่น นะครับ อันนี้เป็นข้างล่างจะเป็นรูปทรงนี้นะครับ ข้างบนผมจะต้องการให้เป็นทรงกลม นะครับ แต่อยู่อีก on plane หนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของ อันนี้ปรับเป็น ISO นะครับ เลือกในส่วนของ plane ได้เลย นะครับ ใน plane ก็จะถามนะครับ ว่าเราต้องการที่จะ reference กับ จุดไหนนะครับ หรือว่า plane อะไรนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ เลือกนะครับกำหนดผมอันนี้ผมกำหนดให้เป็น top นะครับ ลักษณะก็จะเหมือนกับคล้ายๆ กับว่าเราเลือกสร้าง reference plane ขึ้นมานะครับ แต่อันนี้มันก็จะสเก็ตด้วยในตัว นะฮะเรานี้เราก็เลือกปรับระยะขนาดไป นะครับ ผมลองก็40 ไปก่อนก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นสเก็ตนะครับอยู่อีก plane หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีความสูงอยู่จาก plane เดิมอยู่ 40 นะฮะ ทีนี้ผมก็ทำการเริ่มสเก็ตมาลักษณะทรงกลมนะครับใดๆขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ dimension ในส่วนนี้ เข้าไปนะครับ รวมถึงกำหนดจุดด้วยนะ เพราะว่าจุดนี้เราไม่รู้ว่ามันจะตรงกับ plane ข้างล่างได้ตรงไหน นะครับ เราก็กำหนดได้ง่ายโดยเราใช้ relation นะครับของส่วนโค้งกับส่วนวงกลมกด Ctrl นะครับเลือกทั้งสองแล้วก็ใช้ลักษณะ concentric กัน นะครับ เพียงเท่านี้จุด center ก็จะอยู่ตรงกันแล้วแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของ dimension เข้าไป นะครับ dimension ตรงนี้สัก เท่าไหร่ดี 75 นะครับ ใส่ไป ปุ๊บเป็นระยะเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ sketch on plane ตัวนี้เข้าไปแล้ว นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ sketch on plane ก็คือเราก็ต้องสร้างนะครับ จากอันนี้จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะ loft ได้ แต่รูปทรงก็จะนะครับตรงขึ้นไปเลย บางทีเราต้องการความ smooth ความสวยงาม ต้องใช้ในส่วนของเส้นช่วย นะครับ เราก็สามารถที่ทำการสร้างนะครับ reference ไว้ก่อนนะครับ โดยใช้เส้นช่วยที่เป็นตัว center line นะครับ จากอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง นะครับ สร้างไว้ นะให้อยู่กึ่งกลางเลยนะฮะ นะอันนี้อาจจะเบี้ยวไปนะครับ อาจจะเลือกผิดนิดหนึ่งโอเค นะครับ back กลับมาได้ เลือก center line ไปนะครับ เลือกให้มันอยู่ในลักษณะที่เป็นแนวนอนของเขา โอเค นี่ถูกต้องแล้วนะครับ ครับ จากนั้นเราก็จะกำหนดในส่วนถัดไป นะครับ ในส่วนนี้เราสร้าง reference ไว้แล้วนะฮะ เป็นลักษณะนี้ นะครับ อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการสร้างนะครับ อันนี้ยัง เป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ อ๋อ อันนี้สามารถที่ alignment ได้อยู่นะครับ เราก็ต้องปรับ เป็นส่วน relation ตรงนี้ครับ นะครับ relation ให้อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่า normal to มาดูก็ได้ นะครับ จะได้ชัวร์นะครับในส่วนนี้ นะฮะ คือเส้นนี้ครับกำหนด ไปนะครับเส้นเป็นสีดำแล้ว นะครับ วางเป็น ISO นะครับ เราต้องกำหนด relation ตรงนี้ให้ดีๆนะครับ อาจจะมีการ move อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ทีนี้เราต้องการจะเชื่อมในส่วนตรงนี้ นะครับ ไปยังตัว sketch ที่เรา sketch plane ล่าง นะครับ แน่นอนก็คือเราก็ต้องไปสร้างในส่วนของตัว plane ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เราเลือก reference นะครับ เปลี่ยนไปด้านอื่น นะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนมาใช้ทางด้าน plane right แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องการให้เท่าเดิม กำหนดตรงนี้เป็น0หรือว่ากำหนดเป็น coincident เลยนะครับ เพื่อให้อยู่ตรงกับแนวนั้นๆนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสเก็ตได้เลยนะครับ ตรงนี้ ผมจะใช้คำสั่ง spline นะครับ เพื่อที่ทำการสร้างเส้นโค้งในส่วนตรงนี้ นะครับ ระวัง spline ไปก่อนได้เลยระหว่างอีกจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ปลายหนึ่งถึงอีกปลายหนึ่ง เป็นลักษณะนี้ไปก่อน นะครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการสร้างในส่วนของเส้น center line เพื่อเอามาเป็น reference นะครับนี่ผมสร้างจุด origin มาก่อนนะเป็น base ก่อนนะครับตั้งฉาก แล้วก็สร้างมาอีก2ตัว นะครับ ระหว่างปลายเส้น นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะอยู่ลักษณะเป็นตั้งฉากอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับเราก็สามารถที่กำหนดให้มัน มีลักษณะที่อยู่ในแนวเดียวกันโดยเป็น parallel กันก็ได้ นะครับเลือกทั้งหมดเลย parallel กันขนานกัน นะครับ จะได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้นะครับเราอยากให้ตัวงานของเรานะครับ มีความโค้งมนสวยงามเข้ารูป นะครับ แน่นอนเราก็ต้องปรับในส่วนของเส้น spline เรากับเส้น center line ตรงนี้เป็นอ้างอิงนะครับที่อยู่ใน plane นั้น เลือกเป็นแบบ tangent นะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันก็จะโค้งออกมาจากมุมตรงนี้ นะครับ รวมถึงอีกปลายฝั่งหนึ่งด้วย นะครับ เลือกกับ center นี้กด tangent นะครับ มันจะได้เส้นในส่วนของการเข้ามุมที่ เป็นลักษณะของ นะครับ tangent กันนะครับกับตัว reference ของเรานะครับ จะทำให้ curvature ตรงนี้ค่อนข้างที่สวย นะครับในการทำงานของเราครับ อันนี้ก็จะมาจากขอบที่ตั้งฉากมานะครับ แล้วก็ค่อยโค้งบนมาถึงขอบที่ตั้งฉากกับขอบบน นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ เลือกที่เส้นนะครับ กด Ctrl นะครับ เลือกเส้น center line เลือก tangent Ctrl นะครับ เลือกทั้งสองโอเค ปรับในส่วนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ยังเหลืออีก หนึ่งด้านนะครับ อีกหนึ่งด้านก็คือทาง ด้านขวางทางนี้นะครับ แน่นอนเหมือนเดิม นะครับ ก็ไปเลือกในส่วนของ plane เข้ามาอีก นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเป็น plane อะไรล่ะ เป็น front นะครับ เลือกเป็น coincident เหมือนเดิม นะครับ ให้อยู่ตามระนาบนี้ นะครับ เพื่อทำการสร้างนะครับ เหมือนกับตัวเดิมนะครับ แต่อีกแนวหนึ่ง ทีนี้เราก็ต้องสร้าง reference ขึ้นมาก่อน นะครับ จากการสร้าง center ตัวนี้ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สร้างในส่วนของคำสั่ง spline เหมือนเดิมนะครับ จากปลายหนึ่งนะครับ ลงมาที่ ขอบปลายของตัวงาน นะครับ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ถึงปลายฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็จะเจอในส่วนของตรงกลาง นะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ แล้วเราก็สร้างในส่วนของเส้น center line นะครับ มา reference นะ ในส่วนของการ parallel กันนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ข้ามกันได้ระหว่าง จากอีก plane หนึ่งนะครับ มาใช้กับอีก plane หนึ่งเพื่อเป็น reference นะครับ อันนี้กด Ctrl เลือกทั้ง 3 เส้นเลย แล้วก็เลือก make parallel นะครับ ก็จะ parallel อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับ ในส่วนนี้เราก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ เลือกเส้น spline แล้วก็เส้น center line นะครับ เลือก tangent นะครับ มันก็จะโค้งมาเป็นลักษณะนี้ นะครับ ทางด้านปลายก็เช่นเดียวกันนะครับ ลองพลิกดู นะครับ ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะครับ มันก็จะ gen ไปตาม รอยอื่นๆนะครับ หรือว่าเข้ามุมไม่เนียนอย่างนี้เป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็ อาจจะทำให้เวลาเรา loft นะครับ เราไม่เลือก guide curve พวกนี้มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปรับมานะครับ ส่วนปลายด้วย นะครับ เลือกมาเลย tangent ปุ๊บ นะครับ ได้ลักษณะเป็นอย่างนี้แล้ว เห็นไหมครับ มันก็มี reference ต่างๆ ค่อนข้างที่จะ ครบแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้ในส่วนของพวก relation นะครับ ระหว่าง plane ต่างๆ หรือว่าใน on plane ก็ดีนะครับ เพื่อที่กำหนด ให้ตัวงานของเรานะครับ ในการ sketch 3D เนี่ยอยู่ถูก position นะครับ เพราะว่าในส่วนของการที่เราจะ create ในส่วนของคำสั่ง loft เนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ของเส้นก็ไปถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ถ้าตรงนี้เราสเก็ตมาไม่ถึงกับสเก็ตทางด้านล่างนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะ gen สร้างคำสั่งในการ loft ขึ้นมาได้ นะครับทำให้เป็นอุปสรรคเราว่าเอ๊ะทำไมสเก็ตมาแล้วเป็นอย่างนี้ นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ นะครับ คลิกออกจากตัวคำสั่งนี้ดูนะครับ ออก 3D Sketch on Plane นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะที่ให้ดู นะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งต่างที่มันสเก็ตขึ้นมา เห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะนี้สเก็ตขึ้นมามี dimension มีอะไรต่างๆความสัมพันธ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ property นะครับ อีกแท็บหนึ่ง property manager นะครับ ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะปรับให้มัน visible เห็นอะไรได้บ้าง นะครับ relation ไม่ต้องการก็ติ๊กออกไปได้ นะครับ plane ไม่ต้องการเห็นนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ นะครับ หรือ dimension ไม่ต้องการนะครับ ก็จะเหลือ เพียงแค่ นะครับ ลักษณะที่เป็นโครงสร้างที่เป็น 3D นะฮะ เป็นลักษณะนี้อยู่ อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือก visible ในส่วนตรงนี้ก็ได้ นะครับ ในส่วนของตัวโมเดลของงานเรา นะครับ จากนั้นผมจะทำการ create นะครับ โดยที่เราใช้คำสั่ง loft นะครับ อันนี้ผมก็ออกจากการ sketch 3D ปุ๊บออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้ในส่วนของคำสั่ง loft บ้างนะครับ ไปที่ surface นะครับ เลือก loft surface นะครับ ตรงนี้นะครับเราทำการเลือก ในส่วนของ profile นะครับ ระหว่าง profile กับ profile นะครับ เพื่อให้มัน loft นะครับ ผมก็เลือกตัวเส้นนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตัวที่ pop up ขึ้นมาตัวนี้นะครับ จะเรียกว่า ตัว selection manager นะครับ เราสามารถที่จะเลือกให้มันเป็น closed loop นะครับ หรือว่าเลือกเส้นที่มันเป็นลักษณะ open loop นะครับ หรือว่าจะเลือก regions อื่นๆนะครับ หรือว่าเลือกอะไรอื่นๆนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น loop เลยครับ เพราะว่าเราต้องการที่เลือก loop นี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็โอเค นะครับ มันก็จะนับว่าไอ้เส้นทั้งหมดที่ต่อกันเนี่ยเป็น1 closed loop ก็1งาน นะครับ1 profile นั่นเองนะครับ เราก็มาเลือกตัวบนนี่ นะครับ ตัวบนเราก็เลือกนะครับสักประมาณนี้ นะครับ มันก็โอเคเป็น closed loop อีกปุ๊บนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันก็จะ preview ในส่วนของ loft ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ นะครับ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเราคลิกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราไม่ควรที่จะคลิก ไปตำแหน่งอื่นนะครับ เราควรคลิกให้มันอยู่ทางด้านหรือว่าทางแนวเดียวกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ผมไปคลิกอีกเส้นหนึ่งผมมาคลิกที่ฝั่งนี้ นะครับ closed loop งานปุ๊บนะครับ ในส่วนนี้มันอาจจะทำให้งานของเรามันบิดเบี้ยวได้นะครับ เนื่องจาก ไอ้ในส่วนการสร้างเนี่ยผมลองเลื่อนไปนะครับ มันจะทำให้การ loft ของเรามันมีปัญหาเสียหายนะครับ ดังนั้นเราควรจะเลือกให้มันถูกด้านถูก ข้างของมันจะดีกว่านะครับ ซึ่งจะง่ายต่อการปรับ นะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างปรับในส่วนของ guide curve นะครับ เราต้องการ guide curve ให้เป็นรูปทรงตามที่เราสร้าง นะครับ จากการสร้างตัว 3D Sketch on Plane นะครับ ถ้าเราไม่สร้างงานของเราก็จะออกมาเป็นเหลี่ยมตรงนี้ออกมาเลย นะครับ loft ออกมาตรงนี้ นะครับ ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายที่เราต้องการแน่นอนนะครับ นี่เราก็มาเลือกเส้นไปเลยครับ นะครับ เลือกเส้นตรงนี้เราก็เลือกเป็นแบบ Open นะครับ Open Loop เลือกไป 1 ตัวนะครับ โมเดลก็จะค่อยๆ ปรับความโค้งเนียน ตามนี้เรามาเลือกตรงปลายตัวหนึ่ง อันนี้ไว้ก่อนนะครับ เลือกตรงปลาย ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ หัวและท้ายก็จะเข้ามุม ในส่วนของการ loft โดยมี guide curve ตัวนี้ แต่ด้านข้างก็ยัง รีบๆอยู่นะครับ ไม่สวยนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ เส้นปุ๊บ อันนี้โอเคปุ๊บนะครับ ปรับให้เนียนละ นะฮะส่วนนี้ก็เหมือนกัน โอเคไปนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ การ loft ออกมานะครับ ก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นโปรไฟล์นี้คือ guide curve อะไรต่างๆนะครับ รายละเอียดเราสามารถที่จะปรับ ลักษณะการเข้าโค้งต่างๆนะครับ เป็น to next guide next shape นะครับ next shape อะไรต่างๆนี้ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็น ลักษณะของเวกเตอร์อะไรต่างๆ นะครับ หรือว่าเป็นตัวจุด start นี้ครับ สามารถปรับ ลักษณะของ direction vector นะครับ หรือว่า normal to กับ profile ก็ได้ นะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ เราก็ได้ตัว loft งานออกมานะครับ โอเคนะครับ เลือกไปนะครับ open ปุ๊บ loop 1เลือกปุ๊บ loop 2นะครับ เลือก guide curve ครับ1นะครับ2ปุ๊บ โอเค 3 4ปุ๊บ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็โอเคได้เลย นะครับ อันนี้ก็คือการสร้างตัว นะครับโมเดลเราขึ้นมานะครับ ตาม นะครับในส่วนของการ loft นะครับขึ้นมาออกไปชิ้นงานนี้นะครับ โดยมี guide curve ก็มาควบคุม นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลง guide curve ก็สามารถที่จะปรับในส่วนต่างๆได้ นะครับ ละเอียดมากกว่านี้ อันนี้ก็จะได้ตัวงานออกมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกในส่วนของการใช้ นะครับ ตัว 3D Sketch ในการ ช่วยในการ Sketch โมเดลของเรานะครับ โดยเราเลือกที่จะ Sketch 3D Sketch เป็นแบบ on plane ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Top Front Side นะครับ เข้ามาช่วย